ทีนี้พามาดูหน้างานของลูกพี่ ลูกพี่รถสองคันเนี่ย แกมาจากไหนตีนู่น มาจากนู่น ปั้นคูออกมา แกบอกว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะลึกกว่าเด้ ลึกกว่าฝั่งนี้ เอาดีๆ ลูกพี่ ถอยตกคลองเด้ เดี๋ยวนะไหม เดี๋ยวพาเซเว่ พาเซเว่หน้างานลูกพี่ก่อนนะ ดูลูกพี่แกเข้าก่อน เข้าซองก่อน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน ที่ชาวยูทูบ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์ เอาละ หม่องจอดแม่น ลูกจัดเต็มเลยลูกพี่ นะ มาเบิ่งหน้างานกันต่อเฮา คนละแสนกว่าคิว เบิ่งรถอาณาเขต ฟังคนพายเบิ่งแล้ว แต่ว่าทางคนยังแต่กู้ทางนี้ขึ้นไป ความลึก ก็ลึกประมาณเมตร น่าจะเมตร 20 หรือเมตร 50 ประมาณนี้แหละนะ เมตร 50 ดอก ทางนี้มันลึก แต่ว่าทางนู้นบ่ลึกปานใด โอ้ ไล่ก้นกันออกไปแล้ว คุยกับลูกพี่ขุนดันแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ น้ำนี่ น้ำที่มานี่ไม่ใช่น้ำอยู่กับนี่เลย น้ำฝนมาลงใหม่ ดูละ มันปั้นคูมา ลูกพี่แล้วยกไล่มาเลย ไล่มา ไล่มา ไล่มาพี่ ไล่พี่ แบ่งกันคนละครึ่งแล้วว่านี่ ฮอดนี่ มันก็ตัดขึ้นไปพุ่น ตัดขึ้นไปครับ หม่องคู หม่องคันคู หม่องปลายมือเป็นคู แล้วก็ถอยขึ้นไปทางพี่ อีกฝั่งนี้ก็ทีมงานนี่เอาขึ้นไปพุ่น แต่ทีมงานนี้น่าจะได้เยอะกว่า เพราะว่ามันยังได้หลายอยู่ คนลงก่อนไหม คนเฮ็ดก่อน แต่ว่าทีมงานนี่ก็ยังซ้ำกัน ประมาณอีกเดือนหนึ่งบ่รู้จะเสร็จบ่เสร็จนะ อยู่ร่วมกันหลายเดือนอยู่ เดี๋ยวคุยกับลูกพี่เราต่อ ว่าฮอดไสก่อนลูกพี่ รถคันนี้ประมาณ 7,000 กว่าชั่วโมงแล้วว่า 7,000 กว่าชั่วโมง ซูเปอร์ SM เหมือนกันล่ะ ทั้งสองคัน แต่คันนี้จะพิเศษหน่อย มีกล้องหลัง ตัวพิเศษ ได้ยินเขาว่าเพิ่มอิหยังก็ให้แน่ กล้องหลังบอกกับเท่านั้นตัว กับแตกต่างกับคันนี่ สองคันนี่ ลูกพี่ขุนดันเลยคน เขาไปจอด เขาไปยืนซื้อได้ดีวะ เพื่อนๆ ทุกคน ไปตรงกลางไหม มันจะได้รถสองคันเลยเนาะ ไปตรงกลางตัวนั้นเนาะ โอ้ ลูกพี่ลงมาดัดแอวแล้วว่า โอ้ย เหยียบรถเบิดมื้อปวดแอวแล้วว่า นั่งแต่ทางนั้นบ่ลงจากรถหลาย อยู่แต่บนรถไม่ลงมาก็ปวดเอวเลย ปวดขี้ปวดเยี่ยว ลงมาขี้มาเยี่ยวเด้อพี่เด้อ นั่น คันนั้นไปบ่ฮอดเราดอก คันนั้นเราอยู่กลางเกาะ เกาะกลาง เราต้องอยู่นี่ แต่มีแต่คันแรงๆ เขาบอก จวดทุกคัน โอ้ ใส่หลายแท้ลูกพี่ รถสิไปได้บ่ล่ะ ว่าแล้วจะใส่เล่าหลาย อัดอุดอัน ขวดจุกดากแล้ว บ่ต้อง บ่ต้อง แล้วว่าบ่ต้อง แล้วว่า น่าจะเป็น 27 เด้อพี่น้องนะ บ่ 27 กับ 34 ย้ำดีเลยว่า มันแรงนำท่อมันไงนะพี่น้อง ท่อมันแดดเสียงดัง มันเลยแฮง ไม่ใช่แรงแต่แรงแต่ท่อเลยเนาะ รถก็แรงอยู่ ไป เฮาเดี๋ยวพาไปยืนอยู่โค้งนั่นไป เดี๋ยวหนีจากลูกพี่รถแมคโครแล้วกัน เดี๋ยวคนจะดูแมคโครไปเบิ่งไอ้คันอื่นนำแหน่เราสิว่าเด้ คนก็มักให้ถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่งหน่อยสิว่าได้ติ พี่เราเป้งน้ำเด้อพี่ เฮ้ย เราปั่นคู่รัดไว้ แกดักน้ำไว้เด้ พอเดี๋ยวน้ำตัวนี้จะลงไป แกต้องดักน้ำไว้ก่อน ดักน้ำพร้อม เอาระดับไปพร้อม คนขับแมคโครก็ต้องเก่งนะพี่น้อง ต้องอ่านงานให้ขาดเด้ อ่านงานบ่ขาดเด้ก็ได้มาแก้งานเจ้าของนั่นบ่ แล้วว่าถามว่าละลายคู่บ่ เดี๋ยวแกละลายนี่ คู่นี่ คู่กันนี่ละลายหมดเลยนี่ บ่ละลายบ่ผ่านนี่งาน เดี๋ยวงานไม่ผ่าน แต่ฟังทั้งไอ้โชคอุดมละลายเรียบร้อยแล้ว รถหกล้อที่ 10 ล้อทีมงานนี่มีจักคันติ ยังบ่ได้นับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าคันหรือหกคัน ทีมละคันละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กันละ หกคัน โอ้ สับสองเลยเว้ยคุณ สับสองเลยลูกพี่ ล็อกกี้ ตัวแรง ตัวแรง ตัวแรงในตำนาน พุ่นค่าตัวแรงในตำนาน ไปไหมลูกพี่ เดี๋ยววางมือซอยบ่ ไหวบ่ โอ้ ไหวเว้ย โอ้ แรง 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 คันนี้เด้ เนี่ย ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ นี่ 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 คันนี้ เมื่อกี้นี่ เห็นดากจนจำนิดไหม ดากจนจำเมื่อกี้นี่ไปได้เสยเนาะ ว่ามันคันนี้เด้ นี่ นี่ คันข้างหน้า นี่ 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 คันข้างหน้านี่ เมื่อกี้เห็นดากจนว่าจูขี้ดินเนาะ อะไรลูกพี่ อยากได้ไปใส่นาอยู่ แต่เขาจะบ่ให้เด้อ ดินหนอง ดินหลวงเขาจะบ่ให้เอาออก เอาออกไม่ได้เด้อ ไป พาไปยืนพุ้น ไปยืนพุ้นที่สิได้ดันไป พาย่างพุ้น มีทางไปบ่บุ เบิ่งลูกพี่ระวางแผนไว้ ระวางแผนไว้ แต่งทางไว้เรียบร้อย มาล็อกนี่สิมา เบิดล็อกนี่สิมาล็อกนี่แล้วว่า แล้วปูทางไว้เบิดเลยพุ่น แกวางแผนไว้เรียบร้อยเลย ให้รถทางไว้ เพื่อสิได้เข้ามาเอาดินนี่แหละ หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น แล้วแกเฮ็ดเป็นซอยเป็นซอยไว้ เนี่ย คนคืออ่านงานขาด อ่านขาดแล้วต้องทำแบบไหนแบบไหน แต่ข่อยนี่อ่านบ่ขาด แต่ข่อยหาทางไปยังบ่พ้ออยู่ เดี๋ยว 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 โอ้ย มันคือย้อนแสงใช่ปะ มา ย้อนแสงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะ ไปลูกพี่ อาจจะย้อนแสงหน่อยเด้อ เบิดแฮงแล้วบ่ลูกพี่ ยังมีก๊อกสองอยู่แล้วว่ะ แรงแรงตัวนี้ 27 ของแท้ ตัวเด็กก้า แรงนะสิ แรงน้ำคอนี่ คอดังๆ ข้างหลังบอกลูกพี่เลย จะบอกเลยออกอยู่ โอ้ย โอ้ มีคนหมึกใส่เฮาอีกต่างหาก โอ้ มาเพิ่งทางพี่ คันนี้นั่ง ลองคันนี้มั่ง คันนี้บ่แม่นตัวพิเศษ คันนี้ไม่มีกล้องหลัง เดี๋ยวขอหาบนยืนดีๆ ก่อน รถอายุอานามกะสิประมาณรุ่นราวคราวเดียวกัน กะสิ ถามลูกพี่ได้ดิ ถามลูกพี่ได้แล้วว่าออกก่อนกันบ่โดนดอกแล้วว่า รถบริษัทเดียวกันเด้อ ประมาณ 7,000 กว่าชั่วโมงคือกันแล้วว่า 7,000 กว่าชั่วโมงก็น่าสิเบิดงวดแล้วเด้อพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ลงไปโน่นไม่ได้หรอก ฝั่งนู้น มันเป็นไร มันมีขี้ตม อ้าว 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 อย่าอ่อนให้พี่เด้ อย่าอ่อนให้เห็นเด้ อย่าอ่อนให้เห็นเด้ แล้วว่า รอดอยู่ อันนี้คือเจ้าพ่อบ่อดิน ไอ้หลง แล้วก็มีลูกก็ได้ ไอ้หลงก็ได้ เห็นมีแนวต่อดากก็นี่ มีลูกมีเต้าอยู่แล้วว่า เดี๋ยวสินับให้เด้อพี่น้อง ใส่จักตัก ใส่กี่ตัก แต่ตอนนี้นับบ่ได้ดอก เพราะว่าแกใส่ไปใกล้สิพอแล้ว บ่ต่ำกว่า 8 ตักละ 8 ตัก 9 ตักละใส่นี่ ความเร็วบ่ ก็สิส่ำกันตัวซุปเปอร์คือกันเนาะ กับคัน แค่คันหนึ่งมีกล้องหลัง คันหนึ่งบ่มีซื่อก็สเปคเดียวกันล่ะ ได้แล้วว่ะ ได้ไหม ว่า เสียงบ่ลั่นก็ไปได้คือกันอยู่แล้วว่า เดี๋ยวนะ คันนี้ตั้งหลักก่อน งานแบบนี้ต้องมีไม้จิ้มฟันมาด้วยเด้อ คันบ่มีบ่ได้ดอก ขาด อุ้ย ขาดไม้จิ้มฟันบ่ได้ดอก โอ้ ข้อยเกือบหัวสัก เกือบหัวทิ่ม หัวสักก็ยังหัวสักก็คือหัวทิ่มมันแหละ หัวทิ่มมองใส่ทิ่มมองนี่เด้ ใส่แอแอดไปคือกันแล้ววะ คันว่าเพื่อนพอดีว่ะ ต้องคันทีมละสี่คันสิพอดีเลย รถดินนี่ พอมันวิ่งไกลเลย นู่น เห็นแต่ลิฟต์ดีไกลเลย ประมาณบ่ถึงกิโลดอกว่าไกลๆ มองเห็นอยู่พุ่น เอาไปตีคู่รอบหนึ่ง ไปลูกพี่ มันสิตกน้ำเลย คือไปทั้งพุ่น คือไปมอทั้งพุ่น เจ้าล่องใหม่ติ ทางใหม่ติ เฮ็ดดี เฮ็ดดี เหยียบไปลองไม่เพราะหยังติ เพราะว่าบ่เห็นรุ่นกลาง ไป ซับอนงแล้วว่า ซับอนงสอง พอ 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 เอาอยู่นี่ละ สองคันนี่ด้วยนะ เอาหลังอยู่นี่ละนี่ พี่เราเปิดกระจกยังสูบยาบ่ลูกพี่ สูบบุหรี่ป่ะ คลิปนี้กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวสต็อปให้ลูกพี่แล้วออกเบิดเด้อ เดี๋ยวมาดูความแรงคันนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมีรถตักดินใส่ก่อน คือนับตักบ่ หนึ่ง เอาหนึ่งตัก ตักสอง ตักสอง ตักสาม จวดจวดดูลูกพี่ เฮ็ดแบบไปงานเหมาเลยพี่ อย่าเอางานรายวัน บ่เอางานรายวัน เอาแบบงานเหมานะ แบบแกงแสเด้อ เฮ็ดเป็นปะ แบบสั้นเวิร์ดเฮ็ดแบบซิดแสไปเลยนะ สวิงมายังไม่ถึงวางเลยแบบนั้นนะลูกพี่นะ เนาะ บรรยากาศมันก็ลงก้นบ่อได้จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แดดปานใด แดดอยู่แต่ว่ามีลมช่วยๆ แบบเย็นๆ พอถ่ายคลิปได้อยู่ ถ้าเป็นบางวันตอนเมื่อก่อนนะลงมา โอ้ย มันจะเป็นลม แดดเปรี้ยงๆ เลย แต่ว่าตอนนี้บ่เปรี้ยงบ่ได้ เพราะมันช่วงบ่ายกี่โมง บ่ายอ่อนๆ อันเลยลืมนับตักพร้อม ก็คาดแต่ว่าก็เลยลืมพร้อม แล้วลูกพี่ ถ้าเบิ่งบาดเราเขาลืมนับตักแล้วเนาะ มา พ่อบัดนี้ลูกพี่มา มา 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 ต้องยกล้อเด้ บ่ยกล้อดอกเราว่า ทำแรงๆ เครื่องเท่าไหร่ลูกพี่ โอ้ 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 ไม่ใช่ไข่นะ ตูดแตกเลย ดากระเบิดแล้ว จับสองไปแล้ว อีกบ่เกินสองรอบวันนี้ เดี๋ยวขุนดันก็มา พอลูกพี่เขาขุดอันนี้ได้ เอาดินนี่ ดินขนาดดินนี่ ดินแห้งๆ ไปใส่ดินแข็งๆ นี่ ไปใส่มันยังไม่อยู่เลย เริ่มหนืดอีกแล้วนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เจ้าล็อกกี้ ตัวแรงในตำนานกำลังมา เดี๋ยวถ่ายเบิ่งนะ คลิปนี้สวัสดีครับ